สวัสดีครับผมเชวานะครับวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นะครับอัปเดตราคาของ XRP นะ เช้าวันนี้ขึ้นมา 41.65 แล้ว เดี๋ยวผมจะรอทำกำไรนะครับ ตอนนี้ครับ น่าจะชื่นมื่นกันทุกคนนะครับ จากสัญญาณกราฟนะฮะเป็นไงครับ เมื่อวานนี้ขึ้นไปแล้ว 41.3 ก็มีลงพักมาแล้วก็ขึ้นกลับมานะฮะนี่ time frame 15 นาทีนะครับตอนนี้ก็ 41.7 นะครับกำลังวิ่งกำลังวิ่งนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับนะเดี๋ยวผมดูสัญญาณด้านเทคนิคนิดนึงนะครับ ว่ามันจะไปขนาดไหนนะฮะแต่ตอนนี้ที่รู้แท่งเทียนนะฮะขึ้นแบบว่าไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้นะครับขึ้นมาแล้ว ถ้าใครจะรอก็รอนะครับนะ นะฮะเดี๋ยวดูที่ นะฮะต้านแนวต้านต่อไปที่คุยกันเมื่อวานนะครับ จะขึ้นถึงไหม 44 บาท หรือว่าตรงนี้ก่อนก็ได้ 42.59 นะครับ ก็วันนี้แท่งมาเต็มฮะมี volume ด้วยนะครับ นะก็ แล้วก็ MACD นี่ขึ้นมาสวยเลยนะครับ ตั้งขึ้นมาขนาดนี้เลยRSI ก็ขึ้น Stochastic ก็ขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่กำไรพึงพอใจนะครับ ใครชอบพอเท่านี้ก็ขาย ใครรอได้ก็รอนะครับ ฝากทุกคนเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ